มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินเหลากุ้งสดนำกันจ้าบอกพริกแบบจุกๆเลย กุ้ง1 กิโลนะคะยั่วๆเลยค่ะมา เมนูยั่วน้ำลายน้ำลายแตกอีกแล้ว กลืนน้ำลายก่อน นี่นะคะ ตำเองตำใจนะคะไปตลาดไปซื้อกุ้งมาคืออยากไหมพี่น้องคะ แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถิน แบบยั่วๆลงไปเลยนี่ เฮ็ดคักๆโลด หลายๆนี่ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็จะมีในส่วนของ เส้นไข่ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยค่ะใส่มือเนาะมันยังแสบ นี่เหลากุ้งสดแบบยั่วๆค่ะพี่น้องคะ บักเขือพวง จับ เส้นอันนี้ก็คือเส้นไข่ ไร้แป้ง เหมาะสำหรับ คนดูแลแบบรูปร่าง อย่างไอซี่ ไอซี่แห่งกินแห่งอ้วน มีผักออร์แกนิกพร้อมได้พี่น้องค่ะ พูดนะ มาเลย จับเยอะ สดบักกะทิน กับน้ำปลาร้า เข้ากันเป็นนะ มีคนมาคอมเมนต์ว่า พี่ไอหลับตาหรือว่าขนตาพี่ไอยาว ขนตาจริงได้นี่ เป็นคนตาน้อย แล้วพอขนตามันเด้งมันก็เลยบังตาเบิดไหมพี่น้อง แบบ ใครชอบกินกุ้งสดลองทำเมนูนี้ดูนะคะ เราใส่ปลาร้าเลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เม็ดกระถิน แซ่บจนสิได้หายงางๆคุณแล้วพี่น้อง เส้นไข่ขาว แซ่บเด้ จืดๆเป็นรสไข่ขาวน่ะ ผักสลัดม่วนซะ เสียงนกกะ จิบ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 อยู่ เม็ดกระถิน มันดีดิ แต่ว่ากินแล้วอย่าไปเว้านำผู้ชาย เขาสิหนีเขาย้าน ผู้สาวหามันหยังคือเหม็นเนี่ยเขาก็สิว่าจั่งซี้ตั่ว กุ้งก็เป็นอัน ใส่ตำใส่ยำนี่แหละ พอดีกินเด้ ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็ก กรอบนุ่มเด้ง ถ้าผู้ใดมักกินนั่น ต้องล้างทำความสะอาดดีๆนะ ไอ้ล้างบักหลายรอบ เทิงล้างน้ำเปล่าเทิงล้างโซดา คือเส้นยาวดีแท้ ผู้ใดอยากกินนั่น เส้นอันนี้คือไอ้ ลองค้นหาใน Google ดูเด้อ บ่ซั้นก็ในเพจ Facebook ก็ได้ เส้นไข่ขาววางเสีย แซ่บ เอิ้นแล้วเอิ้นอีก มึงน่ะ หน่อย อากาศจะฮ้อนๆเด้พี่น้อง ฮ้อนเอา กาญจนบุรีร้อนมาก มีผู้ใดอยู่พื้นที่ใดแน่ฮ้อนคือกันบ่ ฝนก็บ่ตก แซ่บก็กินขนมเส้นบุเนี่ย เส้นอันนี้ แต่ว่าแพง ราคาก็แอบแรงอยู่ จำบ่ได้ว่ามันจักบาท สั่งมาไว้หลาย เห็นเขาว่าเก็บไว้ได้โดน ก็เลยสั่งแบบหลายเลย ใส่บักพริกหลายๆเด้เนี่ย บ่แม่นว่าบ่เผ็ดเด้ เผ็ดอยู่ แต่บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เพราะว่ามันสด มันเป็นของสดมันต้องกินเผ็ดๆ ผัก ต้นละ15 บาท แซ่บหวาน <coughs> เขาปลูกในน้ำนะ ปลูกใส่ลังโฟมไหมพี่น้อง เอาน้ำมันใส่บ่มีขี้ดิน รสชาติมันสิบ่ขม คืออันปลูกใส่ขี้ดิน แซ่บแซ่บ <laughs> ปาดกุ้งโลนึงเก็บมันเบิดผู้เดียว เฮ็ดสีนัวๆเข้มๆจักหน่อย แซ่บ มันเข้ากัน กุ้ง คือกุ้งแช่น้ำปลา เขาเจ้าก็ไปแช่น้ำปลามันเค็มหน่อยนึง สมใจอยากพี่น้องครับ แซ่บแฮง เอาละ เผ็ดละ มันกินหลายแล้ว มันสิเป็นแนวใหม่ ไปละเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ไอซ์ซี่กินยั่วไปละจ้า บ๊ายบาย